ร้านพูลลูนยางแตกนะคะ นี่เลยนะคะ มาอัปเดตล้ออีกแล้วเข้าใหม่วันนี้นะคะ นี่ค่ะแม็กเวลออฟลึกนะคะ ยางปี 22 ค่ะ ราคา 6,900 บาทค่ะ นี่ค่ะ TE เวลนะคะ ยาง 2560 ใส่รถ 6 รูตัวสูงค่ะ ราคาอยู่ที่ 5,900 บาทนะคะ นี่ค่ะ มีใบพัดขอบ 20 นะคะ รอบนี้ถูกแน่นอนค่ะ ยางปี 21 ค่ะ ล้องานไทยนะคะ 8,900 บาทค่ะแม็กเวลออฟลึก 5 รูนะคะ ยางปี 21 ค่ะ สวยๆเลยนะคะ นี่ค่ะ 8,900 บาท RE นะคะ ยางปี 22 ค่ะนะคะ มาเริ่มกันที่นี่เลยค่ะ ชุดนี้แม็กเวลนะคะล้อเงาๆเลยค่ะ ยาง 265 60 18 นะคะ นี่เลยค่ะ ดอกยางแน่น ๆ เลยค่ะ ดอกยางแน่น ๆ แบบนี้เลยค่ะ เอาไปราคาอยู่ที่ 5,900 บาทนะคะ 5,900 บาทค่ะนะคะ แล้วก็ชุดนี้ค่ะ นี่ค่ะ แม็ก PE 37 นะคะ ยาง 265 60 18 นะคะ นี่ค่ะ 5,900 บาทเหมือนกันค่ะนะคะ นี่เลยค่ะ ดอกยางนะคะ 5,900 บาทนะคะรถตัวสูง 6 รูนะคะ ไม่ควรพลาดเลยค่ะ แล้วก็ด้านนี้นะคะเป็นแม็กเวลออฟลึกออฟกระมังแบบนี้เลยค่ะ ยางปี 22 นะคะ ยางหน้า 245 458 คู่หลัง 275 40 18 ค่ะ นี่เลยค่ะ ยางปี 22 นะคะ นี่ค่ะ ดอกยางนะคะ นี่ค่ะ ชุดนี้เอาไปราคา 6,900 บาทนะคะ 6,900 บาทค่ะนะคะ แล้วก็ชุดนี้ค่ะแม็กเวลขีบแดงนะคะออฟลึกแบบนี้เลยนะคะแม็กเวลขีบแดงออฟลึกค่ะ ยางปี 22 นะคะ ยางหน้า 245 458 คู่หลัง 275 40 18 ค่ะ เอาไปชุดนี้ราคาอยู่ที่ 6,900 บาทเอาไปเลยนะคะ นี่ค่ะ 6,900 บาทค่ะ ยางดอกแน่น ๆ เลยนะคะ นี่ค่ะ 6,900 บาทนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ชุดนี้ค่ะแม็กใบพัดขอบ 20 ล้องานไทยค่ะ ยาง 265 50 20 ปี 21 นะคะ นี่ค่ะ เอาไปราคา 8,900 บาท ขอบ 20 รอบที่แล้วมีลูกค้าถามหานะคะ เนี่ยค่ะ มาแล้วนะคะจัดให้ค่ะ 8,900 บาทค่ะ ยางปี 21 นะคะ พอดีอาจจะเลอะๆนิดนึง เพราะว่าอันนี้ล้อยังไม่ได้เช็ดดีนะคะล้อเพิ่งลงนะคะ ถ้าเช็ดแล้วก็จะเอี่ยมแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ 8,900 บาทนะคะ แล้วก็ชุดนี้ค่ะแม็กเวลออฟลึกค่ะ ยาง 255 50 18 ปี 21 ค่ะ ดอกยางแน่น ๆ เลยนะคะ นี่ค่ะ ยางปี 21 นะคะ นี่ค่ะ ดอกยางแน่น ๆ นะคะ แต่อันนี้ยังไม่ได้เช็ดนะคะ ใส่รถ 5 รูค่ะ ชุดนี้เอาไปราคา 8,900 บาทนะคะ 8,900 บาทค่ะ ชุดนี้ Mac RE 30 นะคะ ยาง 245 45 18 คู่หลัง 275 40 18 ปี 22 นะคะ ยางปี 22 ค่ะ ล้อสวยๆเลยค่ะ ยางดอกแน่นๆเลยนะคะ นี่ค่ะ จัดไปชุดนี้ราคาอยู่ที่ 9,500 บาทนะคะ 9,500 บาทค่ะ นี่นะคะ อันนี้คือล้อที่เข้าใหม่นะคะ อัปเดตให้ชมนะคะ นี่ค่ะ ส่วนฝั่งนู้นนะคะ ที่ร้านมีให้เลือกอีกหลายชุดเลยนะคะ มาเลือกได้เลยนะคะ นี่ค่ะ ร้านพูลูนยางแตกนะคะ สนใจติดต่อได้ที่เบอร์นะคะ 095-119-9659 นะคะ หรือว่าแอดไลน์ได้ที่เบอร์นี้เลยนะคะ 095-119-9659 นะคะ ร้านอยู่ลำลูกกาคลอง7จังหวัดปทุมธานีค่ะ หน้าร้านนะคะ รับเทิร์นล้อเดิมล้อแต่งทุกสภาพเลยนะคะ เทิร์นล้อราคาก็จะลดลงอีก ราคาก็จะถูกลงอีกจากที่แจ้งนะคะ ต่างจังหวัดค่ะ มีบริการส่งขนส่งทั่วไทยนะคะ มีค่าส่งแล้วก็ไม่มีปลายทาง หรือว่าใครอยากจะมาดูมาชมของที่หน้าร้านค่ะ เข้า Google แล้วก็พิมพ์ว่าร้านพูนลูนยางแตกนะคะ GPS มาถึงหน้าร้านเลยนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ